ในวันนี้เราจะขอนำพาทุกท่านเดินทางย้อนกาลเวลากลับไปสู่ยุคจีนโบราณ เพื่อสำรวจหนึ่งในคัมภีร์ที่ลี้ลับ และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ 72 ยุทธวิธีอันล้ำลึกของปรมาจารย์กุยกู้จือ หรือที่เรารู้จักกันในนาม ปรมาจารย์หุบเขาผี แม้เวลาจะล่วงเลยมานับพันปี แต่สติปัญญาเหล่านี้ยังคงส่องสว่างและมีคุณค่าอย่างไม่เสื่อมคลาย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ปราชญ์กุยกูจื้อ ท่านมองโลกและสัมภสิ่งในฐานะที่เป็นองค์รวมอันสมดุล ท่านกล่าวไว้ว่าในความนิ่งนั้นมีความเคลื่อนไหวซ่อนอยู่ และในความเคลื่อนไหวก็มีความนิ่งแฝงเร้นอยู่เช่นกัน จากความนิ่งและเคลื่อนไหวนี้นี่เอง ที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่ง ก่อให้เกิดความคิด ก่อให้เกิดอุบาย ก่อให้เกิดแผนการ ก่อให้เกิดการตัดสินใจ และนำไปสู่การรุกการถอยหรือการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ท่านเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินความสามารถของมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน เกิดขึ้นจากการตระเตรียม การวางแผน และการจัดฉากของมนุษย์ทั้งสิ้น เพียงแค่เราหมั่นศึกษาเรียนรู้จากความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ในบรรดาสติปัญญาทั้ง 72 ประการของท่านนั้น ล้วนเป็นเพชรน้ำงามที่สามารถเก็บไว้ศึกษา และปรับใช้ได้ตลอดชีวิต วันนี้เราจะขอยกเอาจิตวิญญาณและแก่นแท้ของยุทธวิธีเหล่านั้น มาขยายความในบริบทของไทยเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ยุทธวิธีที่สำคัญประการแรกคือการเข้าใจในหยินและหยาง หรือที่เรียกว่าแผนการในที่มืด และแผนการในที่แจ้ง ปราชญ์ท่านสอนว่าทุกกลยุทธ์ย่อมมีสองด้านเสมอ เหมือนเหรียญที่มีสองหน้า มีมืดก็ต้องมีสว่าง มีเปิดเผยก็ต้องมีซ่อนเร้น ไม่ว่าสถานการณ์ใด ๆ เราจะต้องไม่ประเมินคู่ต่อสู้ หรือสถานการณ์ต่ำเกินไปโดยเด็ดขาด เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เต็มไปด้วยข้อมูลลวงที่ศัตรูจงใจสร้างขึ้นเพื่อให้เราสับสน หรือมีข่าวกรองเท็จที่ปล่อยออกมาเพื่อบิดเบือนการตัดสินใจของเรา ดังนั้นผู้ทรงปัญญาหรือนักปกครองผู้ยิ่งใหญ่ จะต้องทำตนให้ลึกลับจนยากที่ฝ่ายตรงข้ามจะหยั่งรู้ได้ว่าความจริงคืออะไร หรือเรากำลังคิดสิ่งใดอยู่คำว่าแผนการในที่มืดในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงเล่ห์เพทุบายอันชั่วร้ายของคนพาลแต่หมายถึงสติปัญญาอันลึกซึ้งของผู้ทรงธรรม การวางแผนทุกอย่างต้องทำในที่ลับ ต้องคิดอย่างรอบคอบและเงียบเชียบที่สุด แต่เมื่อถึงเวลาลงมือกระทำต้องกระทำในที่แจ้งอย่างเปิดเผย และถูกต้องตามครรลองคลองธรรม จุดมุ่งหมายสูงสุดคือการทำให้แผ่นดินร่มเย็นเป็นสุข ประชาชนอยู่ดีกินดี และประเทศชาติมั่งคั่งแข็งแกร่ง นี่คือสิ่งที่ท่านเรียกว่าวางแผนในเงามืด แต่บรรลุผลสำเร็จในแสงสว่าง เมื่อการใหญ่สำเร็จลุล่วงก็คือการได้สร้างสมบูรณ์บารมีอันยิ่งใหญ่ ประการที่ 2 พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน หรือการแปรเปลี่ยนสถานการณ์ ท่านกุยกูจือสอนว่า เมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ไม่เป็นใจ หรือเราตกอยู่ในสภาวะที่เสียเปรียบอย่างที่สุด สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การดิ้นรนอย่างไร้สติ แต่คือการหันกลับมาบ่มเพาะพลังใจและสติปัญญาของตนเองให้แข็งแกร่งเสียก่อน เราต้องใช้นานาวิธีการเพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้มั่นคง เพราะเมื่อใดก็ตามที่พลังภายในของเราแข็งแกร่ง และเปี่ยมล้นแล้ว เมื่อนั้นเราจึงจะมีพลังอำนาจมากพอที่จะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ พลังใจที่เข้มแข็งนี้เองที่จะสร้างอำนาจอันลึกลับทำให้ไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรกับเราได้ ประการที่ 3 การทำลายทีละส่วน เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีกำลังที่แข็งแกร่งกว่า เราอย่างเห็นได้ชัด การบุกเข้าปะทะโดยตรงย่อมเป็นหนทางสู่ความพินาศ ท่านสอนว่าเราต้องรู้จักแบ่งแยกและทำลายพลังของศัตรูทำให้พวกเขาแตกสามัคคี หรือกระจายกำลังกันออกไป เมื่อพลังของพวกเขาอ่อนแอ เราก็ต้องซุ่มกำลังของเราไว้ รอคอยโอกาสและจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วจึงเข้าโจมตีทำลาย พวกเขาไปทีละส่วน ทีละส่วน ประการที่ 4 การปรับตัวดุจเทพยดา ในการต่อสู้หรือการดำเนินกลยุทธ์ใด ๆ เราต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ห้ามยึดติดกับแบบแผนที่ตายตัวโดยเด็ดขาด ต้องเคลื่อนไหวให้ลื่นไหลดุจสายน้ำ เมื่อต้องการรุกก็รุก เมื่อต้องการถอยก็ถอย ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจับทิศทางของเราได้ ทำให้พวกเขาสับสนราวกับว่าเราเป็นดังภูตผีที่ผลุบลุกโผล่โผคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ประการที่ 5 การคว้าโอกาสจากสวรรค์ ผู้ทรงปัญญาหรือผู้ที่จะสร้างการใหญ่ในแผ่นดินได้นั้นจำเป็นต้องรู้จักการสังเกตสัญญาณของฟ้าดิน หรือที่เรียกว่าการอ่านจังหวะของเวลา พวกเขาต้องรู้ว่า เมื่อใดคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงมือ ผู้ที่มีสติปัญญาอันลึกซึ้ง เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของสรรพสิ่ง ก็จะสามารถคาดการณ์ถึงแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ และจะรีบฉวยโอกาสนั้นเพื่อปรับแผนการของตนให้สอดรับในทันที ประการที่ 6 โชค และเคราะห์ล้วนเกิดจากวาจา ปราชันท่านเตือนสติเราว่าคำพูดของมนุษย์นั้นลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างน่าอัศจรรย์ มันสามารถพลิกสถานการณ์จากวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือช่วยชีวิตคนให้รอดพ้นจากความตายได้ โบราณท่านว่าคำพูดที่หลุดออกจากปากไปแล้ว แม้แต่ม้าที่วิ่งเร็วที่สุดก็ยังไม่อาจตามกลับคืนมาได้ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในทุกถ้อยคำที่เราพูดออกไป เพราะคำพูดคือสิ่งที่สะท้อนความคิดในใจของเรา ดังภาษิตจีนที่ว่าอยากรู้ว่าในใจคิดอะไร ก็จงฟังคำพูดที่หลุดออกจากปาก โชคลาภหรือหายนะล้วนแล้วแต่อยู่ที่ลิ้นของเรานี่เอง ประการที่ 7 การปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ ท่านกุยกู่จื้อกล่าวว่า ฤดูใบไม้ผลิคือการเริ่มต้น ฤดูร้อนคือการเติบโต ฤดูใบไม้ร่วงคือการเก็บเกี่ยว และฤดูหนาวคือการเก็บสะสม นี่คือวิถีแห่งฟ้าดิน คือกฎธรรมชาติที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนมีกฎเกณฑ์และวัจกรของมันเอง หากผู้ใดพยายามที่จะฝ่าฝืนกฎธรรมชาติเหล่านี้ ต่อให้ในขณะนั้นจะมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายก็จะต้องประสบกับความพ่ายแพ้และล่มสลาย ในทางกลับกัน ผู้ใดที่ดำเนินชีวิตหรือวางแผนกลยุทธ์โดยสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ แม้ว่าในขณะนั้นจะมีกำลังเพียงน้อยนิดดุจคนตัวคนเดียว แต่สุดท้ายก็จะสามารถพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะ และใช้คนส่วนน้อยเอาชนะ คนส่วนมากได้อย่างแน่นอน ประการที่ 8 การมีแผนสำรองนับพัน โลกใบนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจคาดเดาได้ สถานการณ์ในวันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่ง แต่ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นแม้แต่คนเกียจคร้านก็ยังต้องมีแผนสำรองไว้เพื่อเอาตัวรอดสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้นำหรือแม่ทัพนายกองผู้ยิ่งใหญ่แล้ว จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะต้องศึกษาและเตรียมพร้อมแผนการรบหรือกลยุทธ์ต่างๆ ไว้มากมายนับไม่ถ้วน เพื่อที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ประการที่ 9 การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ ฟ้าดินนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง สรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะคงอยู่ตลอดไปเป็นนิรันดร นี่คือสัจธรรมที่เชื่อมโยงระหว่างฟ้าดินและมนุษย์ ในเมื่อฟ้าดินยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และวิถีชีวิตของมนุษย์จะหยุดนิ่งได้อย่างไร คนที่มัวแต่ยึดติดอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆ หรือจมอยู่กับความสำเร็จในอดีต โดยไม่ยอมปรับตัวหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะกลายเป็นคนที่ล้าหลังและถูกทิ้งไว้ข้างหลังในที่สุด การพัฒนาสิ่งใหม่ๆนั้นจำเป็นต้องตั้งอยู่บนรากฐานของความเข้าใจในสิ่งเก่าอย่างลึกซึ้ง เราต้องรู้จักที่จะคัดเลือกเอา แต่สิ่งที่ดีงามอันเป็นแก่นแท้มาใช้ และละทิ้งส่วนที่ล้าสมัยไป แล้วจึงนำมาต่อยอดพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ประการที่ 10 การมองการไกล ผู้มีปัญญาอันยิ่งใหญ่ หรือที่เรียกว่ามหาปราชญ์นั้น พวกเขาจะมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และจะเข้าใจในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ตระหนักถึง สิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ท่านเหล่านั้นกลับมองเห็นได้อย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การมีสายตาที่มองการไกล ประการที่ 11 การกระทำในสิ่งที่ลี้ลับ ปราชญ์ผู้ทรงธรรมจะซ่อนเร้นสติปัญญาของตนไว้ ไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ได้โดยง่าย ในขณะที่คนโง่เขลามักจะโอ้อวดสิ่งที่ตนรู้เพียงน้อยนิดออกมา แม่ทัพผู้ชาญฉลาดมักจะสร้างภาพลวงเพื่อหลอกหล่อให้ศัตรูสับสน และลงมือกระทำในสิ่งที่ศัตรูไม่คาดคิด เพื่อที่จะมอบความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดให้กับศัตรู ประการที่ 12 การเอาชนะจุดอ่อน ในทุกสรรพสิ่งย่อมมีจุดศูนย์กลางหรือแก่นแท้ของมันอยู่ หากเราต้องการที่จะควบคุมจิตใจของผู้อื่น เราจำเป็นต้องมองให้ออกว่า สิ่งใดคือจุดอ่อน หรือสิ่งใดคือสิ่งที่เขายึดถือมากที่สุด แล้วจึงพุ่งเป้าไปที่จุดนั้น ประการที่ 13 การใช้คนให้ถูกกับงาน ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ใช้จุดด้อยของคน แต่จะใช้จุดแข็งของเขา ในขณะที่คนโง่เขลาจะไม่ใส่ใจในความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่จะมองไปที่ผลงานของเขาเป็นหลัก สำหรับผู้เป็นนายคนนั้นจะต้องมีความเมตตาและใจกว้างต่อลูกน้อง เมื่อนั้นลูกน้องก็จะเกิดความซาบซึ้ง และจงรักภักดีอย่างถวายชีวิต ประการที่ 14 การไม่ยึดติดในชื่อเสียงและลาภยศ นี่คือสุดยอดของยุทธวิธีทั้งปวง เมื่อคนเราผ่านการฝึกฝนบ่มเพาะจิตใจมาอย่างยาวนาน จนสามารถก้าวข้ามผ่านกิเลสและความอยากได้ อยากมีทั้งปวงได้แล้ว ก็จะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ผู้บรรลุธรรม มนุษย์เราเมื่อแรกเกิดมานั้น ล้วนมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องดุจผ้าขาว แต่เมื่อเติบโตขึ้น สภาพแวดล้อมและการบ่มเพาะที่แตกต่างกัน ก็ได้หล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่แตกต่างกันไป ผู้ที่มัวเมาอยู่กับการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในชื่อเสียงและลาภยศ สุดท้ายก็จะนำพาหายนะมาสู่ตนเอง ส่วนผู้ใดที่ไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ปล่อยวางจากมันได้ก็จะค้นพบความสงบสุขและความเบิกบานในจิตใจอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของสติปัญญาอันล้ำลึกจาก 72 ยุทธวิธีของปรมาจารย์กุยกูจือ ซึ่งเป็นอมตะและยังคงมีคุณค่ามาจนถึงยุคปัจจุบัน หวังว่าข้อคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกท่านในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ